วันนี้ลุงวิทย์ป้าเกียวรถบ้านพเนจร วันนี้ยังอยู่ที่บ้านอยู่นะคะ อยู่บ้านที่พัทยาค่ะ ก็วันนี้ก็มี กับข้าวสามอย่างค่ะ แล้วก็มีผัดพริกแกง กุ้งค่ะ อันนี้ก็กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ อันนี้ก็แกง ผัดพริกแกงกุ้งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผักน้ำพริกค่ะ ผักน้ำพริกก็เป็นกระจาดเลยค่ะ มีทั้ง เอ่อมีทั้งหัวปีค่ะ หัวปีกล้วยค่ะ แล้วก็มีผักหลายๆอย่างค่ะ มีทั้ง มะเขือ มี มีทั้งผักกาดขาว มีทั้ง เอ่อ แตงกวา แล้วก็ถั่วพูค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ต้มข่าไก่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกมะอึกนะคะ น้ำพริกมะอึกก็ ใส่ทั้งมะเขือพวง แล้วใส่กุ้งแห้งป่นด้วยนะคะ ถ้าสูตรป้าเกียวก็จะใส่กุ้งแห้งป่นด้วยค่ะ ทุกอย่างอร่อย อร่อยค่ะ